ยายจอย ฝึกให้กันให้มันได้เด้อ มาแตะไกลปานนี้ <laughs> ไกลส่ำใดบุ ฝึกให้มันกัน ให้มันได้ เบื้องต้น เบื้องต้น
บ่ไปสัญญามื้อนี้เมื่อวานนี้
ไผ
มื้อวานเราก็อยู่เชียงใหม่เลย เมื่อวาน
โอ้ ไอ้หยัง
ที่เราอยู่กับเจ้า
แอนบ่ แอนบ่นั่น
ครับ
<laughs> ผู้นั้นก็เป็นแล้วเนาะ ผู้ใดฝึกให้วะ เจ้าติ โอ้ นี่ลูก <laughs> ดีแล้วล่ะ ดีแล้ว โอ้ ข้อยฝึกให้ข้อยสิสูนก่อนวะ <laughs> นั่นเข้าใจหลาย <laughs> ต้องเอาผู้คือเจ้านั่นแหละ <laughs> ฝึกไปนั่นแหละ บ่มีเครื่องอยู่ต้องหาเครื่องอยู่ ทรงฌานเป็นเครื่องอยู่ ถ้าสิเว้าให้ว่าง ว่างทีเดียวเลย มันก็ว่างบ่ได้แล้วเนาะ ว่างขาดออกเลย บ่ต้องมีอดีต บ่ต้องมีอนาคตเลย จบเลยในปัจจุบันนี่ เห็นอีหยังก็แค่บ่คิด หูได้ยินเรื่องใดก็แค่บ่คิด ถ้าบ่คิดบ่ปรุงบ่แต่งในเรื่องนั้นเรื่องนี้ ในความอยากให้มันเป็นไปได้ดังใจ มันก็จบเท่านั้นแหละ ตามธรรมดาความคิดเกิดขึ้นได้อยู่เสมอนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอย่าเป็นไปในสิ่งที่คิด แล้วก็อย่าพยายามทำให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คิด ถ้าบ่เป็นไปตามมันก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกอยากให้เป็นนั่นเอง ดับตัวนี้แหละ ว่ามันดับอิหยังมากมายดอกนา บ่ได้เกี่ยวกับการรู้เห็นสวรรค์นรก หรือระลึกชาติอดีต หรืออนาคต อนาคตสังสยงสญาณอิหยังพอส่ำนั้นแหละ แต่ฮู้ปานนั้นแล้วคือบ่ดับเจ้าของโลดเนาะ ฮู้ว่าสิได้ไปเกิดเป็นนั่นเป็นนั่นอยู่ ฮู้ว่าสิได้เป็นจั่งซั้นจั่งซั้นอยู่ ฮู้แล้วก็ยังฮู้ไปเกิดไปทุกข์คือเก่าอยู่ มันสิไปฮู้หามันหยังภาษาจั่งซั้นเนาะ <laughs> คือว่านั่นแหละ พวกยังรู้วะ มันสิยังรู้อีหยัง ยังรู้แล้วแต่ของยังทุกข์ยังแล่นหาเงินเข้าหม้อเข้าหม้ออยู่ พวกยังรู้ ทั้งหลายแหละที่เขาก็บ่ได้อ้างตนดอก อาจจะเป็นคำเล่าลือมาเนาะ แต่ว่าก็เลยเกิดกลายเป็นผู้ยังรู้ขึ้นมาโดยอัตโนมัติก็ได้ ถ้าว่ายังรู้อีหลีคือบ่รู้ว่ากูสิตรัสรู้แบบใด กูสิบรรลุนิพพานมื้อใดขณะใด หรือด้วยวิธีใด บ่แม่นยังรู้ชะตาชีวิตผู้นี้สิเป็นจั่งซี้ ให้เจ้าแก้แบบนี้ อดีตเจ้าเฮ็ดมาแบบนี้ เจ้าเลยมีชะตาชีวิตแบบนี้ ให้เจ้าแก้แบบนี้เด้อ ไปทำบุญอยู่หั่นเด้อเนี่ย หนีบ่พ้นว่าไปทำบุญคือเก่าอยู่ ไปทำบุญอยู่หั่นเด้อ แบบนั้นเด้อ คือว่าดับแบบนี้เป็นนิพพานโลดเนาะ ดับสัญญาเวทนาแบบนี้เด้อ นี่ นั่นก็เป็นนิพพานแล้วโลด คือบ่ว่าจั่งซี้โลด นั่นแหละ หลายๆ คนที่เรียกว่าไปเอาความฝัน ไปเอาความฝันมาปรุงแต่งให้มันเป็นอนาคต แล้วเข้าใจว่าความฝันมันเป็นของจริง มันบ่ต่างจากฝันดอก ในจั่งซั้น นั่นแหละ จั่งว่า <coughs> คนส่วนมากบ่ค่อยอยู่ในปัจจุบัน อยู่ในอดีตกับอนาคต แต่ว่าบ่ลงในปัจจุบัน สตะมะเวนี่ สตะมะเวชายเตนี่ <coughs> ความจริงได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความจริงในปัจจุบันนี่แหละ เป็นจั่งซั้น <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอาศัยความจริงในปัจจุบันนั่นแหละ อย่าไปอาศัยความจำในอดีต คำว่าจำในอดีต บางอย่างมันบ่แม่นเกิดขึ้นจริง จำในอดีต อดีตแห่งความฝัน ความฝันนี่ หาข้อมูลในความจริงนี่ยากอยู่เด้ แต่ก็บ่ค่อยจริงดอกความฝัน แล้วคนทั้งหลายไปหาความฝันในอดีต เมื่อคืนนี่เจ้านอนตื่นขึ้นมา เจ้าก็เอาความฝันนี่มาเว้านี่ ให้มันเป็นอนาคต นั่นแหละเอิ้นว่าความฝันในอดีต บ่ต่างกันดอกกับสิ่งต่างๆ ที่ว่าผ่านมาระลึกช่วงระลึกชาติ ระลึกได้แล้ว ก็คือมาเกิดอยู่ซั่น คือบ่ดับไปโลด <laughs> หรือรู้ชะตาฟ้าดินจั่งซี้ ไร้สาระเหลวไหล บ่ได้อยู่ในความจริงเลย บ่อยู่ในปัจจุบันเลย พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นสอนลงปัจจุบันเด้ ปัจจุบันอันใดที่มีทำประโยชน์กับโลกได้ โดยบ่ต้องหวังประโยชน์จากใดๆ ทั้งสิ้น บ่ว่าทั้งบุคคลและสัตว์นี่ เพิ่นมาเน้นตัวนี้ <coughs> อิหยังสิไปสู่ เมตตาพรหมวิหารเป็นเครื่องคุ้มครองโลก คุ้มครองคนนั่นแหละ คำว่าโลกก็คือตัณหาของคนนั่นแหละ ตัณหาต่างๆ นานา ถ้าเฮาอาศัยอัปปมัญญา เมตตาพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณา เมตตาเหลือตนกัน เหลือตนเจ้าของเอง เสมอกันกับเหลือตนผู้อื่น ลองเบิ่งดูนะ มันสิไปกล้าฆ่าไผวะ กล้าไปเบียดเบียน กล้าไปลักไผอยู่บ่ นี่เอิ้นเมตตาก็เมตตาตน เมตตาตนเป็นแล้ว รู้จักว่าเจ้าของเองก็บ่อยากเจ็บ บ่อยากปวด บ่อยากป่วย บ่อยากถูกลัก บ่อยากถูกตีถูกฆ่า บ่อยากถูกมอมเมา จั่งซี้ ผู้อื่นก็คือกันนั่นแหละ นี่ก็ให้มันแผ่ออกไปสู่ความกรุณา คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างน้อยเฮาก็แนะนำให้ทาง และให้เห็นความจริงในปัจจุบัน มุทิตา อย่าอิจฉาริษยากันเถาะ ผู้ใดเฮ็ดอิหยังได้ดีก็ส่งเสริมและสนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกันในทางที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ของบางอย่างที่ดื้อรั้งยั้งบ่อยู่จั่งซี้ คืออุเบกขานั่นเอง อุเบกขาคือความวางจิตเป็นกลาง เป็นความบริสุทธิ์ บ่แม่นเฉยเด้ อุเบกขา คนละอย่างกันเด้ อุเปกขานิยธรรมเนี่ย อุเปกขะ สิ่งที่อุบัติขึ้นนั้นแล้ว เราควรที่จะวางจิตอย่างไร เราควรที่จะวางจิตเป็นกลางต่างหากเด้ เป็นกลางนี่คือบ่เข้าพุ้นเข้าพี้ บ่มีที่รัก บ่มีที่เกลียดเด้ คำว่าเป็นกลาง นี่คำว่าอุเบกขา แปลว่าจั่งซี้เด้ บ่แม่นเฉยๆ อุเบกขากับสิ่งที่เข้ามากระทบได้ ในนินทา ในสรรเสริญ ในได้มา ในเสียไป ในเกิด ในดับ <coughs> ในยศ ในเสื่อมยศนั่นเองเนี่ย อุเปกขานิยธรรมเนี่ย อยู่ในตัวนี้ต่างหาก สมควรสิจัดการวางจิตเป็นกลางได้แบบใด บ่แม่นเฉย ผู้ใดสิเป็นสิตายก็เฉย มันบ่แม่นแบบนั้นเด้ แต่ว่านี่มันเป็นปัญญาเด้ อุเบกขาตัวนี้ อุเปกขาเด้ อุเปกขะเด้ บ่แม่นบอใบไม้เด้ <coughs> นั่นแหละ ความสิวางจิตเป็นกลางโดยความเสมอภาคทั้งบุคคลและสัตว์ ทั้งเรื่องราวต่างๆ บ่มีที่รัก บ่มีที่เกลียด มันก็วางได้ทั้งตัว มันจะเป็นอัตโนมัติของมันเองดอก นั่นแหละ ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นใช้ธรรมอันใดในการแสดงธรรมก็คือสิ่งที่เฮาเรียกว่าอัปปมัญญาพรหมวิหารนั่นแหละ เพิ่นใช้ตัวนี้ต่างหากในการแสดงธรรม เพิ่นไปเข้าพบพ้อกับพระราชาองค์ใดก็ซ่าง เพิ่นบ่ได้มีความหวาดระแวงอิหยังเด้ เพิ่นบ่มีความหวาดระแวงว่าไผสิมาตีมาฆ่าทำลายหยัง เพราะว่าเพิ่นเมตตาตนพอแฮงแล้ว จบในตนแล้ว บ่มีผู้ใดอยากถูกทำลายดอก เพิ่นก็เบิ่งตัวเพิ่นเองนั่นแหละ ตัวเพิ่นเองก็ยังบ่อยากถูกทำลาย บ่อยากถูกลัก บ่อยากถูกตีถูกฆ่า ถูกด่า ถูกกล่าวตู่หยังและต่างๆ นานา เพิ่นก็เลยเข้าสู่พวกมหากษัตริย์ราชาต่างๆ โดยบ่ได้มีเครื่องป้องกันอิหยังเลย โดยอาวุธ บ่ได้มีอารักขาเด้ ไปเฉพาะลำพังพระองค์เดียวนั่น เพราะว่าเพิ่นทรงพรหมวิหาร อันนี้เป็นแค่คำเว้าว่าทรงพรหมวิหาร ถ้าบ่ใช้หลักการนี้มาเว้าก็บ่ฮู้จักสิเอาหยังเว้า ที่จริงเพิ่นวางเบิดแล้วล่ะ เมื่อพระองค์ถึงความหลุดพ้นแล้ว เห็นจริงดังนั้นแล้ว ก็เลยอยากให้ผู้อื่นถึงหม่องนี้ได้คือกันนี่นะ เนี่ย เป็นความอัศจรรย์เนาะล่ะ แทนที่สิไปถ้าเจ้าของซะมันแล้วไปซะ คนเว้ายาก แต่ว่าเพิ่นคือพยายามที่สิสั่งสอนแสดงสิ่งเหล่านี้ จนเท่าปัจจุบันทุกวันนี้แหละ นั่นแหละ <coughs> นี่คือธรรมที่เพิ่นเป็นมรดกพวกเฮามา ผู้ใดเฮ็ดนำนี่ก็สบายเท่านั้นแหละ ผู้ใดบ่เฮ็ดนำนี่ก็ยากนั่นแหละ ไปเกิดใหม่อยู่พอส่ำนั้นแหละ <laughs> แต่คนบ่ค่อยเชื่อเรื่องเกิดใหม่ ถ้าถามเรื่องมื้อวานนี่มีบ่ คันมีอยู่มันผ่านมาแล้ว ถามมื้อนี้มีบ่ มี ถ้าถามว่ามื้ออื่นมีบ่ มี แต่ว่าพากูไปเบิ่งมื้ออื่นแน่นานี่ มันมีอยู่บ่ พากูไปเบิ่งแน่นา เอ้า ก็มันทันได้ฮอดเนาะ ก็บ่ต่างกันดอกคำว่าอดีตชาติกับปัจจุบันชาติ หรืออนาคตชาติ คือเขาถามนั่นแหละ ถ้าว่าชาติหน้ามีพากูไปเบิ่ง เอ้า กูบ่เอาไกลเด้อ กูเอามื้ออื่นนี่วะ พากูไปเบิ่งมื้ออื่นลองดูวะ เนาะ ง่ายบ่ พากูไปเบิ่งมื้ออื่นนี่นะ กูบ่เอาชาติหน้าดอกนา มื้ออื่นมีอยู่บ่ พวกเจ้าว่ามีบ่ซั่น แน่ บ่ต้องไปเอาไกลปานนั้นนี่ เอาใกล้ๆ นี่ <laughs> แต่มื้ออื่นมี ชาติหน้ามันก็มีตั๊ว คือในมื้อนี้ ในขณะเฮาคิดเรื่องราวต่างๆ ไว้แล้ว มื้ออื่นนี่สิไปหาบักอันนั้นกันนะ สิพากันไปเบิ่งงานนั่นไปเบิ่งงานนี่ หรือไปทำมาหากินหม่องหั้นหม่องนี้ ไปตึกแหหั้นไปตึกแหนี่กันนะนี่ มื้ออื่นมานี่ ถ้ามันบ่ตาย มันก็ไปหาบักนั่นแหละ ปะ เฮาไปเบิ่งหนองนั่น ไปห้วยนั่นเนาะเฮา พวกไปหาปลา พวกไปหางานคือกัน ปะ เฮาไปติดต่องานหั้นเนาะเฮาแน่ ถ้ามันบ่ตาย มันก็ไปจั่งซั้นแหละ ถ้ามันตายเด้ เอ้า จิต มันก็ไปเท่านี้แหละ มันไปไว้แล้ว รู้จักบ่ล่ะ นี่มันไปไว้แล้ว มันไปเกิดไว้แล้วนั่น นี่แหละจั่งว่า อย่าไปเว้าไกลฮอดชาติหน้านะ เว้ามื้ออื่นนี่ พากูไปเบิ่งดูมื้ออื่นนี่ <laughs> ทุกคนน้อมเข้ามาหาเจ้าของ มึงดูจริงหรือบ่จริง คือเฮาสิเฮ็ดหยังในมื้ออื่น เฮาคิดไว้แต่ยามมื้อแลงพี้ล่ะ หรือว่าได้คิดไว้ตั้งแต่มื้อพุ้น แต่เบิดมื้อพุ้นล่ะ วางแผนโครงการรูป เขียนแปลนแผนผังไว้ในใจเจ้าของว่าสิไปจั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซั้นไว้ ถ้าบ่ตาย มันก็ไปตามที่เจ้าของเขียนไว้ วาดไว้ในใจของเจ้าของเอง นี่ นั่นคืออดีต แล้วก็ไปเป็นอนาคต นั่นคือชาติที่แล้ว สิไปหาชาติหน้าเด้ ไปจั่งซั้น ถ้าบ่ตายก็ไปตามที่เจ้าของคิดไว้ แม่นบ่ล่ะ ถ้าตายก็ไปคือกัน แต่ว่ามีอำนาจอันหนึ่งที่พวกเฮาบ่เข้าใจ อำนาจแห่งโลภ แห่งโกรธ แห่งหลงต่างหากล่ะ โตสิไปแบ่งภพแบ่งภูมิแบ่งภาคออกมา ว่าสิไปตกสู่ในภพใดต่างหาก เพิ่นจึงว่ากามภพมั่ง รูปภพมั่ง อรูปภพมั่ง นั่นน่ะ นี่หม่องมันสิแบ่งไป เป็นไปตามอารมณ์ความรู้สึก ไปด้วยความโลภ ไปด้วยความโกรธ ไปด้วยความหลง ไปด้วยความโกรธไปแบบใด สูนไปหาอาวุธมาไว้ตั้งเมื่อวานนี้ เนาะ เอาปืนเอาดาบมาไว้แล้วนี่ มึง กูจะเอามึงคักๆ มึงไปนาหม่องนี้เนาะ กูสิไปจอบมึงอยู่หั่นเนาะ สูนหึบๆ อยู่ในใจเจ้าของ คิดไว้แล้วสิไปปาดคอเขา ฟันหัวเขา กูสิสับนิ้วมือมึงมุนๆ เนาะ เนี่ย คิดไว้จั่งซี้ โกรธเด้นั่น ถ้ามันบ่ตายเด้ มื้ออื่นมันก็ไปฆ่าบักนั่น คือว่า แต่ว่าสิฆ่าได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าถ้ามันตายเด้ อารมณ์นี่เด้ นิรยคติภพ ลงสู่นรกเลย นี่ ตัวนี้ต่างหาก ตัวไปบัดนี้ พวกไปหากินเด้ ก็คิดไว้สิไปตึกแห ไปหาปลาห้วยนั่นหนองนี่ คุยกันมื้ออื่นไปชวนกันกับบักนั่นไปพุ้นดอกเฮา นะ ถ้ามันตายเด้ พู้นมันก็ไปพู้นคือกัน ไปตามที่ว่าห้วยหนองที่พาคุยกันไว้นั่นแหละ ถ้าบักนี้มันเป็นผู้คิดไว้ มันไปตาย มันก็ไปหลงอยู่ในตัวนั้นแหละ อยู่นำริมห้วยริมหนองนั่นแหละ พอสิเอาปลา เอาปลามันก็บ้อนบักใหญ่ให้เห็นจั่งซี้ โอ้โห มันก็เข้าไปในไข่ปลาซ้ำก็บ่รู้นะ นั่น เรียกว่านี่มันเป็นจั่งซี้ ชาติหน้านั่นน่ะ มันสิไกลกันอิหยังกับคำว่ามื้ออื่นก็อันเดียวกันนั่นแหละ <laughs> ไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลง แบ่งออกไป บัดผู้ไปดีเด้ บัดนี้ ยายคำใดนี่ มื้ออื่น โอ้ สิเอาอันขนมนั่น น้ำนั่น อันนั้น ไปจังหันดอกกู เห็นบ่ จิตนี่เป็นจิตดีเด้บาดนี้ เห็นบ่ล่ะ ทานเด้นี่ นึกถึงทานเด้นี่ เสือกตายซ้ำกลางคืนเนาะ มันไปวาบอยู่สวรรค์พุ้นเด้บาดนี้ นี่มันไปหั่นเด้ เป็นกามภพอยู่หั่น เป็นสวรรค์ จักว่าล่ะ ไปสวรรค์นี่ไปแบบนี้ บาดนี้คนที่นอนระลึกนึกถึงภาพพระเด้ ทรงเด้บาดนี้ ทรงฌานนะ นึกถึงภาพพระพุทธเจ้านี่ใสสว่างอยู่นั่น คอยนึกไปนึกไปเคลิ้มหลับไป เสือกตายซ้ำ มันไปอุบัติขึ้นพุ้นเลยเด้ วุบขึ้นพุ้นเลยเด้ พรหมพุ้นเด้ มันบ่มีกังวล จักว่าล่ะ พวกทานยังมีกังวลอยู่ แต่ว่าเป็นกังวลดี คือว่ากูสิไปซื้อเอานั่นร้านนั่นร้านนี้มาใส่บาตรเนาะ แต่งของนั่น โอ้ เอานมเนาะ จักสองกล่องจั่งซี้เนาะ เนี่ย กังวลอยู่ แต่ว่าเป็นจิตดี อยากว่าล่ะ มันเลยมาสวรรค์ บางคนก็สวดมนต์ไป สวดมนต์ไปนี่ อิติปิโสภควา หลงแน่ อันนั้นแน่ ได้แน่ นั่นแน่เนี่ย มันก็ไปวืบขึ้นเลย วืบอยู่พุ้นน่ะ สวรรค์คือกัน สวรรค์ใด เขาเจ้าเว้าเป็นกลางๆ ไว้ว่าสัญญามา เนาะ ก็สวรรค์นั่นแหละ มันเป็นจั่งใดล่ะ สวดมนต์ตะพึดตะพือพวกนั้น <laughs> แม่นบ่รู้ความหมายก็ซ่าง เอามันไปหั่นก็เอาไปหยัง มันหังรู้เอาเองดอก บ่ มันตายไปแล้วนั่นน่ะ คือผีมันมาขอบุญอยู่นี่แหละ คนตายอยู่ในบ้านออกมาหาเฮาเนาะ เอ้า สูมาหยัง พระสูบ่มีบ่อยู่หั่น <laughs> มีอยู่ มันหนักกว่าผม เอ้า ตะกี้สูคือบ่เฮ็ดเอา ถ้าว่ามันหนัก ตะกี้บ่รู้ เห็นบ่ ตายแล้วรู้ เบิ่งดูนั่นน่ะ ก็เลยว่าคนส่วนมากสิคิดได้เมื่อภายหลัง สิสำนึกตัวเองได้นั่น เมื่อมันสายไปแล้วเด้ แก้บ่ได้แล้วเด้ มันตายแล้ว จั่งซั้นแล้ว จั่งซั้น พวกนั้นมันหนักกว่าผมอีกเด้ ตะกี้คือบ่ว่าซั่นเนาะ ตะกี้คือบ่ด่ากูอยู่ <laughs> บัดตายแล้วแล่นมาหาแม่มึงหยังก็กูนี่ตั๊ว ก็เป็นซั่นอีหลีนี่แหล้ว มันหลายคนแล้วเด้ล่ะ ฮอดบอกชื่อพุ้นตั๊วเนาะ บ่ย้านแม่งเด้ ยังว่า <laughs> ทั้งบอกตัวว่าผู้นั้นชื่อว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ผู้นั้นตายมื้อนั้นมื้อนี้ก็ยังบอกอยู่เว้ย เดาเอาดอกว่า บ่รู้หยังดอก <laughs> ว่าไปจั่งซั้นล่ะ ปากมันพาว่าซื่อ จั่งซั้น ฉะนั้นบ่มีอิหยังสู้ความจริงในปัจจุบันได้ จะไปเอาความฝันในอดีต ไปสร้างภพสร้างชาติในอนาคตนะ บ่ต่างกันเลยกับมื้อวานนี้กับมื้ออื่น ในระหว่างสิฮอดมื้ออื่นนี่กับมื้อวานกับมื้ออื่นนี่เนี่ย หาพวกเจ้าตายก่อนเฮ็ดจั่งใดนี่ แม่นบ่ล่ะ มันสิไปคิดได้เด้ ไปคิดได้บาดตายแล้ว สิเอาอิหยังมาแก้ มันตายแล้ว เหลือแต่วิบากต้องรับ เฮ็ดอันใดไว้ไป ต้องเป็นไปตามที่เจ้าของเฮ็ดไว้เด้ เพราะว่าเจ้าของบ่ทันได้สิ้น บ่ทันได้สิ้น ก็ตัณหาตัวพาไปเนาะ ความอยาก มันเป็นจั่งซั้นแหละ <coughs> สำหรับผู้ที่เขาเจ้าหลุดพ้นแล้ว จะบ่คิดหยังดอกอันนั้นนะ มันหยุด <laughs> มันว่างๆ มันว่างๆ <laughs> บอกให้ว่า บอกให้ผู้ไปสวรรค์ไปจั่งซี้ ผู้ไปนรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉานไปจั่งซี้ ก็บอกเบิดแล้วเด้ล่ะ เพราะว่าไปตั้งไว้ในปัจจุบันนี่แหละ คือบ่อยู่ในปัจจุบันโดยบ่ต้องคิดเนาะ มันจั่งไปเลย ดับความคิด ดับความคิด อยากให้เป็นนั่นเอง อารมณ์ความรู้สึกต่างๆแหละเป็นเครื่องยืนยันว่าสิไปตกสู่ภพภูมิอันใด แต่ความคิดมันเกิดได้เสมอ แต่ว่าเฮาบ่คิดให้มันเป็นไปได้ดังใจ แต่ว่ามันรู้ขึ้นมา อยู่ซื่อๆก็คิดขึ้นมาได้เด้ บ่แม่นธรรมดาเด้ความคิดนี่เนาะ ผุดขึ้นมาเนี่ยเฮารู้ซื่อๆเด้ ผุดขึ้นมาเนี่ยเฮาก็รู้ซื่อๆว่ามันคิดไป แต่ว่าเฮาบ่อยากให้มันเป็นไปดังนั้น ดังนั้น ดังนั้น คือรู้น่ะ คือที่ฝึกทุกคนให้ทรงฌานอยู่เนี่ย ทรงฌาน เพื่อหยัง เพื่อสิให้ชินในการบ่ออกคิด เรื่องอยากให้ผู้นั้นเป็นจั่งซั้น อยากให้ผู้นี้เป็นจั่งซี้ หรือเรื่องหนวกหูอยากไล่ให้เกิดมีอารมณ์ความบ่พอใจเกิดขึ้น หรือพอใจเกิดขึ้นก็ซ่าง จึงให้ทุกคนอยากทรงฌานไว้ ฝึกในการบ่นำความคิดออกไปกับอื่นๆ จึงบอกว่าให้อยู่ในพุทโธมั่ง กับอารมณ์ กับอาการปีตินี้ เฮาย้านอาการปีตินี่หาย เฮาย้านความรู้สึกนิ่มๆนวลๆอยู่ในระหว่างเฮานี่หาย ความคิดเฮาก็กำกับด้วยการคิดถึงพุทโธนั่นเอง หมากัดกันงงเงงงงเงงอยู่ มันก็เหลียวเบิ่งก็เห็นอยู่ว่าหมากัดกัน นั่นมันคือบ่คิดไปตาม เพราะว่ามันคิดอยู่ในพุทโธ กับย้านความรู้สึกนี่มันหาย ความรู้สึกอาการปีติที่เกิดขึ้นกับกายนี่ จึงมีการฝึกแบบนี้ไปซะก่อน แล้วมันสิหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นให้เฮาเห็นเอง แล้วมันสิละเองของมันดอก เนี่ย บ่ต้องไปบอกมันละ มันละเอง มันชินกับสิ่งเหล่านี้ไปแล้ว มันสิละของมันเอง อันคำว่าละมั่ง ตัดมั่ง ดับมั่ง หยุดมั่ง นั่นน่ะ เป็นคำเว้าสื่อสารให้เข้าใจกันซื่อๆ ผู้เป็นเองนั่นน่ะ มันละเองแล้ว มันละแล้ว บ่ได้บอกว่าละ บ่ได้บอกว่าตัด อันนั้นเป็นแค่คำพูด แต่ความจริงน่ะมันละแล้ว นะ คือเฮายินเสียงหมานี่นั่น แต่คิดไปมันเห่าแม่งหยังว่ากูอยากไล่เด้ แต่ว่าเด้ แม่นบ่ ถ้าบ่คิดไปเด้ มันก็เห่าอยู่ของมันนั้น ก็ฮู้อยู่เด้ว่าหมาเห่า นี่ พอเข้าใจบ่วะ และให้มันเข้าใจจั่งซี้แล้ว เข้าใจแล้ว ได้แนวทางแล้ว ฮู้จักแล้ว จึงพยายามควบคุมความคิดให้อยู่คำว่าพุทโธ ความรู้สึกให้อยู่ในอาการนี้ อาการปีตินี้ ทรงฌานนี้ เอาปีติน่ะเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเอง หมาเห่านี่เฮาบ่ได้อยากไล่มันเด้ล่ะ เฮาบ่ได้ถามหาเด้ มันเห่าแม่งหยังก็บ่ได้ว่า ก็ฮู้อยู่เด้ว่าหมาเห่า แม่นบ่ล่ะบาดนี้ ก็แบบนี้หนึ่ง สิไปอีหยังกับอยู่ในจินตนาการของความฝัน นั่นอันหนึ่งก็คือความฝันด้วยกัน <laughs> นั่นเจ้าคุณเฉยก็อยู่ในความฝัน จินตนาการไปทางหน้า โอ้ย สิไปเป็นพระผู้สร้างทางใดอีก สุสิสร้างไปไส สร้างบุญสร้างบารมีนี่ สุสิสร้างไปอรหันต์ชาติหน้าพุ้นบ่ สุสิสร้างไปนิพพานชาติหน้าบ่ แม่นบ่ คือว่าเอาชาตินี้ ถ้าตัวนี้บ่ได้แล้วชาติหน้าเฮ็ดจั่งใดสิได้ ขออิหยังพบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอานอนาคตกาลโน้นเทอญนะ สิไปพบอีหยังอยู่พุ้นอีก ก็คือบ่เฮ็ดเอาอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ ศรีอริยะแปลว่าจั่งใด ศรีอริยะ ศรีแปลว่าศีล เนี่ย ให้เป็นผู้มีศีล ให้เป็นผู้มีความรักผู้อื่นเสมอตน รักตนเสมอผู้อื่น บ่ได้เบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินแล้ว นี่เป็นศีลแล้ว ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่เบียดเบียนแล้ว แล้วเอิ้นว่าอริยะ เมตไตรมันก็เมตตาอยู่ในเจ้าของบ่แฮงแล้ว เข้าใจบ่ล่ะ ศรีอริยะเมตไตร เฮาเฮ็ดเอาเองก็ได้ บ่หาต้องไปหาเพิ่นดอก อันนั้นมันเป็นอนาคตเด้ แม่นบ่ล่ะ ในระหว่างกว่าเจ้าสิไปหาเพิ่นได้ กว่าเจ้าสิตายไปหาเพิ่น บ่แม่นมันลงไปนรกก่อนแล้วบ่ มันคาศูนย์อยู่นี่เนาะ เวลากับผู้นั้นผู้นี้บ่ได้ดังใจแหม ยังว่าเธอ โอ้ย อายุยืนปานนั้น ก็ยังว่า กูไปแม่งเด้ ตั้งว่า 80,000 ปี แต่กูส่ำนี้กูก็เบื่อหน่ายสิกินข้าวบ่แฮงแล้ว <laughs> เนาะ 80,000 ปีก็เป็นอยู่จั่งซี้ สิเอาอยู่บ่ จักหน่อยก็ดำนา จักหน่อยก็เกี่ยวข้าว จักหน่อยก็ดำ <laughs> ก็เกี่ยวข้าวอยู่นี่เนาะ จักหน่อยเพิ่นก็ป่วยให้ไปเฝ้า ผู้นี้ก็ป่วยให้ไปเบิ่งอยู่พอส่ำนี้ แล่นไปพุ้นแล่นไปพี้อยู่ โอ้ย โดนปานบ่เอาแมงเด้ว่ะ <laughs> ปานนั้นยังอยากอายุยืนหมื่นๆ ปีอยู่ <laughs> อยากยืนอยู่บ่ เจ้าก็เบิ่งแหน่ แต่ 100 ปีนั่นก็คางบ้ำงักๆๆๆ ไปแล้ว <laughs> อยู่ใส่รถเข็นเอียงข้างซ้ายเอียงข้างขวาอยู่ โซ่ไปเซมาอยู่ กินข้าวเอาเองก็ยังบ่ได้เนาะ ทั้งพวกยัดยังในใส่หูดัง เจาะคอพุ้นน่ะ เอาอยู่บ่ เอาจัก 3,000 ปีพุ้นโลดไป เบิ่งดูสิอยากได้หลายปานใดอายุนั่น <laughs> ก็ให้อยู่ในความจริงนี่ จริงนี่ จริงตอนนี้กำลังคิดเรื่องใด หยุดเถอะแม่ เนี่ย พุทโธเถอะแม่ อยู่ในความอันนี้นะ นี่แหละจั่งว่า เป็นของที่ทำได้ง่ายๆ แต่ว่าคนบ่อยากทำ บ่อยากเฮ็ด แค่นึกพุทโธ กับจับความรู้สึกในอาการปีตินี่ให้มันได้ นี่มันก็ดับของมันเอง อยู่ในตัวของมันแล้วเด้ บ่คิดออกไปแล้ว อารมณ์ความรู้สึกในความอยากได้ดังใจ ในมีความพอใจและบ่พอใจ มันก็ดับลงในขณะนี้ ขณะที่เฮาทำแล้ว นี่อยู่เท่านี้หนึ่ง บ่ต้องไปสร้างบารมีเพื่อว่าสิไปเป็นอรหันต์ในชาติหน้าดอก มันบ่ฮอด มันสิลงนรกก่อน <laughs> จักว่า มันต้องมีล่ะ ก่อนสิตายสิไปฮอดพุ้นน่ะ ตั้งแต่มื้อเดียวนี่ก็พอแฮงแล้ว ความเกิดความดับของความคิดคนเนาะ ความรู้สึกต่างๆ ก็เกิดดับเกิดดับ นั่นแหละภพชาติ ภพชาติ ภพชาติอยู่หั่นแล้ว ดับ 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 เกิด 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 ดับ ดับ เพียงแต่ว่าบ่ทันได้ใจขาดออกในอารมณ์นั้นซื่อๆ เด้ ถ้ามันใจขาดออกมันไปเลยเด้ คืออธิบายเทื่อแรก มื้อนี้ก่อนสินอนนี่ หรือนอนลงไปแล้วก็คิดเรื่องว่าสิไปหาบักนั่น พากันไปเบิ่งงานกันหา ถ้ามันบ่ตายมันก็ไปหาบักนั่นอีหลี แล้วก็ไปเบิ่งงานนำกันอีหลีเนาะ แต่เสือกมันตายเด้ซั่น มันก็ไปหาบักนั่นอยู่ แต่ว่าอารมณ์ตัวนี้สิต่างหากเด้บัด อารมณ์โลภหรืออารมณ์ใดนี่ไปนี่หลงนี่ นั่นละ มันสิไปตามนั้น <laughs> อารมณ์ไปตามอารมณ์เด้บัดนี้ ตัวเป็นภพ อันนั้นภพหยัง กามภพ รูปภพ หรืออรูปภพนั่นแหละ หรือสิเป็นนิรยคติภพ คือคิดไว้จะฆ่าเขานั่นแหละ สูนอยู่หามีดหาปืนเอาไว้แล้ว กูจะเอามึงคักๆ กูสิฟันนิ้วมือมึง กูสิฟันขามึงขาดออก กูสิหักแข้วมึงอยู่พอส่ำนั้นเนาะ มันสูนเด้นั่นน่ะ ผู้ใดก็เคยสูนตั๊วเวลาคิดมาแหม เนาะ หัวใจเต้นแฮงๆ เด้เนาะ มันสูน จักว่า <laughs> ถ้ามันตายในตอนนั้น มันไปนรกเลยเด้ อันนั้นน่ะ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น ถ้ามันบ่ตายเด้ มันก็ไปจอบเอาบักนั่นแหละ แต่ว่าบักนั่นสิมาตามแผนที่คิดไว้บ่นี่ต่างหาก แต่ว่านี่ไม่เที่ยง อยากว่าละ <laughs> แต่แผนที่วางไว้ก็ยังจักสิฆ่าได้บ่ได้ตามนั้น แต่ว่าอารมณ์เจ้าของมันเป็นแล้วนะครับ เซาเนี่ย ถ้าเฮาฮู้ขนาดนี้แล้ว เฮาคือบ่มาเฮ็ดเอาเนาะ หรือพวกยังรู้ทั้งหลายแหล่นั่น คือบ่ยังรู้ว่ากูสินิพพานได้ชาตินี้บ่นอเนาะ ว่าจะได้ กำหนดเอาเองตั๊วสิ ผู้ใดมากำหนดให้ สิไปเป็นพระผู้สร้าง สร้างไปไสอีก สร้างบุญไว้หลายๆ แล้วสร้างไปเกิดใหม่บ่เนาะ แม่นบ่ เจ้าสิสร้างไปเกิดเป็นหยัง <laughs> มันก็คิดเอาอยากเป็นเทวดา หรือว่าผู้ใดก็เลย อารมณ์เจ้าสิเป็นได้บ่ล่ะ ก่อนเจ้าสิตาย นั่นแหละ เอา พอ
สาธุ